กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้มากินเมนู ขัวหมี่เด้อพี่น้อง มากินขัวหมี่นำข่อยเด้อ แซ่บหลายมามามานี่ก็ตอน ตอนกุ้ง ตอนปลาหมึก <laughs> มาเด้อลงมือเด้อเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ ขัวหมี่ ขัวหมี่ขัว เผ็ด เอาบักเผ็ดเอาบัก พริกโค่ย มื้อนี้อากาศร้อน ใส่เสื้อแขนสั้น <laughs> ร้อนหลายพี่น้อง อืมจักสิว่าแนวใดล่ะ มันร้อน มามามา แซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม แซ่บหลาย กินอยู่เรือนคือเก่าแล้วพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิม ไม่มี สิ่งไรเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกินพี่น้อง ซ้ำลูกเล่นอยู่ <laughs> หืม หืม ฮ้อนไอทวนๆเลยพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ มาให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละบ่ เพราะว่าลูกกวนหลายแล้วก็ สิเอาลูกนอนแล้วสิมากินต่อ จั่งใดก็ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้เด้อพี่น้องน้องเด้อฮักคือเก่าฮักคือเก่า ขอบใจหลายๆบ๊ายบาย